สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมขอทำตามคำเรียกร้องจากผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่อยากให้ผมเล่นเกม PUBG บน Samsung Galaxy Tab S หก ด้วยการตั้งค่ากราฟิกสูงๆนะครับ แล้วอยากให้วัดความร้อนของเครื่องขณะที่เล่นเกมว่าเครื่องร้อนมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยในการวัดความร้อนเนี่ยผมจะใช้กล้อง thermoscan อย่างที่เห็นบนมุมซ้ายบนนะครับ ซึ่งในการแสดงความร้อนเนี่ยก็ให้ดูแถบสีเป็นหลัก ถ้าสีออกแนวสีน้ำเงินนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ สามสิบ องศา ถ้าเห็นเป็นสีแดงก็คือว่าจะมีความร้อนสูงขึ้นอยู่ประมาณ สามสิบหก องศานะครับ ซึ่งขณะที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ผมก็ใช้กล้อง thermoscan ถ่ายอยู่ตลอดเวลา จะเห็นนะครับว่าบริเวณขอบเครื่องด้านล่างนะครับ มีสีแดงเรื่อยๆอยู่ตรงนี้ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศา จะมีแดงเข้มเป็นจุดๆนะครับ ในขณะที่ตรงกลางของ Tab S หก ตรงตรงกลางเครื่องเนี่ยก็จะสีออกฟ้าฟ้าเหลืองๆเขียวๆ ก็จะมีอุณหภูมิที่เย็นลงมากว่าสีแดงนะครับ บริเวณที่เป็นเวิ้งตรงนี้นะครับ ก็จะมีสีแดงค่อนข้างเข้ม สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศา ตอนนี้คือยังไม่ได้เล่นเกม แค่เปิดเข้าหน้าเกมไว้ ผมจะเข้าไปที่ Setting นะครับ เพื่อตั้งค่ากราฟิก ไปที่กราฟิกตรงนี้ ผมจะตั้งกราฟิกตรงนี้ให้เป็น เอช ดี อาร์ นะครับ จะตั้งเป็น Ultra เอช ดี อาร์ นี่ไม่ได้ ยังไม่รองรับก็เป็น เอช ดี อาร์ แล้วก็ Frame Rate ขอเป็น Extreme ไว้นะครับ เรื่องของตัว Style ตัวนี้ขอตั้งเป็นแบบ Realistic แล้วกันนะครับ ตรง Anti Aliasing เนี่ยขอตั้งเป็น Enable นะครับ ตัว Color Blind Mode นะครับ ผมขอตั้งเป็น Normal แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ตรง โอเค แค่นี้นะกัน แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็โอเคเข้าไป ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว กลับไปที่หน้าเกมครับ เปิดเสียงนะครับ ให้ดูภาพที่กล้อง thermoscan ประกอบนะครับ จะได้รู้ว่าเครื่องร้อนหรือไม่ร้อน สังเกตจากแถบสีอย่างที่ผมบอก เข้าไปที่ Start อ่าโอเคขณะที่เล่นอยู่ตอนนี้ผมเสียบชาร์จไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นในบางโซนเนี่ยมันอาจจะร้อนมาก เพราะว่าน่าจะเป็นที่เก็บของตัวแบตเตอรี่นะครับ โอเค เพิ่มเสียงหน่อย ขณะที่เล่นเนี่ยผมเล่นในห้องแอร์นะครับ ก็เปิดแอร์อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา มีข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับ เวลา แถบสีที่แสดงอุณหภูมิเนี่ยมันจะปรับตาม ค่าของอุณหภูมิด้วยนะครับ บางทีเนี่ย แถบสีแดงก็จริงนะครับ แต่มันอาจจะเพิ่มเป็น สามสิบเก้า องศาก็ได้ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ตรงที่เป็นสีแดงๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยอุณหภูมิประมาณ สามสิบเก้า องศา มาแตะดูนะครับนี่ นะครับ ให้ดูให้ดูตัวเลขที่ประกอบค่าสีด้วยนะครับ แสดงว่าระหว่างเล่นร้อนขึ้นจริงๆ นะเป็นไงดีเป็นไงดี โอ้ยโดนแล้วโว้ย ลงแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิขึ้นเป็น สี่สิบ นะครับ แสดงว่าร้อน อุณหภูมิจะร้อนบริเวณขอบด้านซ้ายบนของเครื่อง ตอนนี้ สี่สิบ แล้วนะครับ คือความร้อนเนี่ยจะวิ่งไปตาม ค่าอุณหภูมิด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีสีแดงอาจจะคือ สามสิบห้า สามสิบหก แต่เล่นไปสักพักอ่ะเขาจะปรับอัตโนมัตินะครับ อาจจะขึ้นไปถึง สี่สิบ ให้ดูเลย ผมตั้งกราฟิก สุดแล้วนะ ต้องบอกว่าผมไม่ถนัดเล่นเกม PUBG นะครับ คือแทบไม่ได้เล่นเลยดีกว่า ก็จะเล่นตาม คำเรียกร้องจากผู้ชมทางบ้านที่อยากให้ทดลองเล่นบน Tab S หก แค่นั้นเองนะครับ เพราะนั้นก็ ถ้าเล่นไม่ดียังไงก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไปไงตอนนี้วิ่งวิ่งวิ่ง ต้องบอกว่าเล่น PUBG บน Tab S หก เนี่ยเรื่องเสียงผมว่าโอเคเลยนะ เพราะว่า Tab S หก มีลำโพงอยู่ สี่ตัวรอบด้าน ก็จะได้เสียงเซราว เป็นไง ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด เออไปไหนกันเนี่ยวิ่งวิ่งตามนี้ไปดีกว่า วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน วิ่งไปหาเลขสี่กับเลขสาม โอ้ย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  อุณหภูมิเครื่องก็อยู่ประมาณสี่สิบอยู่นะครับจะเห็นชัดตรงขอบด้านซ้ายบนนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นวงสีแดงๆเลยอุณหภูมิสี่สิบองศา ตรงกลางเครื่องนะครับอยู่ประมาณเนี่ย สามสิบสาม สามสิบสี่นะครับตรงนี้สามสิบสี่ ไงดีเนี่ยแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยไปไหนดีอ่าต่อต่อ โอ้ยโดนยิง ตายตายตาย ใส่ไม่รอด ต้องบอกว่าผมเล่นเกมนี้ได้แย่มากนะครับ แต่ถ้าเป็นเกมขับรถนี่ผม ไม่แพ้ใครนะครับ อ่ะอุณหภูมิเครื่องก็ยังสี่อยู่ประมาณสี่สิบนะครับสี่สิบ เนี่ยผมเนี่ยผมเอามือมาสัมผัสหน้าจอบริเวณนี้นะครับถ้าเห็นใน วิดีโอจากเทอร์โมสแกนเนี่ย ผมเอานิ้วมาสัมผัสบริเวณที่เป็นสีแดงเนี่ยร้อนจริงนะครับร้อนจริง ตรง กลางจอนี้นะครับตรงนี้ไม่ร้อนเลยนะครับด้านล่าง นะครับไม่ร้อน ตอนแรกเห็นว่าเป็นสีแดงแต่พอเริ่มเล่นเกมเนี่ยตรงนี้มันไม่ค่อยร้อนแล้ว ผมว่าเป็นเรื่องของอุณหภูมิหรือความร้อนสะสมบริเวณของด้านล่างของเครื่องนะครับแต่พอเล่นไปเหมือนเหมือนเรื่องการถ่ายเทความร้อนมันดีขึ้นนะครับ เล่นไม่เป็นทำไงดี หนีหนีอย่างเดียว อุณหภูมิเริ่มขึ้นไปที่ สี่สิบเอ็ด องศาแล้วนะครับ ที่ขอบด้านซ้ายด้านบน ขอบบนด้านซ้ายนะครับ เริ่ม สี่สิบเอ็ด แล้ว ต่อเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านไปไงดีเข้าไปในบ้าน ปืนไหมเนี่ยปืนปืน อ่ะเหลือสี่สิบนะครับลงมาสี่สิบ ผมจะลองถอดสายชาร์จตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือมีสายชาร์จเสียบอยู่ ผมจะลองถอดสายชาร์จออกแล้วดูว่าอุณหภูมิ หรือความร้อนจะลดลงไหมนะครับ โอเค ถอดออกแล้ว ประตู ประตูอ่ะหลบในห้อง ไปไงดี ไปไงดีเนี่ยอ้ายไปไงดี แนะนำหน่อย ปืนที่ไหนวะเนี่ย ขอปืน ขอปืน ผมทดลองเกมนี้นะครับ ไม่ได้เน้นให้ ใช้ความรุนแรงนะครับ แค่ทดสอบ ดูว่าเครื่องร้อนหรือไม่ร้อนเวลาเล่นเกมกราฟิกสูงๆนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะวิ่งอยู่ตลอดเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรใครเลย ครับ ทุกคนยิงผมหมดเลย แต่ผมก็จะวิ่งหนีท่าเดียว ครับ ต่อเนี่ย โอ้ warning red zone ไปไงต่อ อ๋ออ๋อ ครับ อุณหภูมิอยู่ประมาณ สี่สิบ ความรู้สึกของเครื่องนะครับ ก็ยังร้อนในจุดที่เป็นสีแดงตรงนี้อยู่ ตรงนี้ไม่ร้อนนะครับ ดูสีก็รู้ ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เริ่มเป็นวง เปลี่ยนสีเป็นแดง แดงอ่อนลง แล้วก็เหลือง แล้วก็เขียว แล้วก็มา สีออก ฟ้าฟ้าเขียวๆ ก็คือตรงนี้ร้อนน้อยที่สุดนะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยในการเล่นอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศา นะครับ ดูจากแถบสีในเทอร์โมสแกนก็จะเห็นชัดเจนเลย นะครับ ถ้าดูจากในในคลิปตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาสักเล่นมาสักสิบสองนาทีแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ โดยความรู้สึกส่วนตัวถ้าไปเล่น ในกลางแจ้งนะครับ ไม่มีแอร์ เจอแดด ต้องเร่งความสว่างของหน้าจอเยอะเนี่ยผมว่าร้อนแน่นอนนะครับ ผมว่าทะลุไปถึง สี่สิบห้า แน่นอน นะครับ ขนาดมือถือเนี่ย เราแค่ใช้งานนะครับ ทั่วไปไม่ได้เล่นเกม เวลาอยู่กลางแจ้ง หน้าจอเขาจะปรับ Auto Brightness นะครับ คือปรับปรับความสว่างให้สว่าง อัตโนมัติ มันก็จะสว่างที่สุด สังเกตเครื่องจะร้อน ร้อนจนบางครั้งเนี่ยเครื่องแฮงก์ก็มีนะครับ เพราะนั้นผมทดสอบในห้องแอร์ ถ้ากลางแจ้งก็จะ ร้อนกว่านี้ แล้วยิ่งชาร์จแบตนะครับ ผมว่าร้อนแน่ๆ เพราะว่าเหมือนกระแสไฟวิ่งเข้านะครับ เราก็เล่นไปด้วย กระแสไฟมันวิ่งผ่านแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ มันเกิดความร้อนอยู่แล้ว จริงๆเขาก็ไม่ไม่แนะนำให้ เล่นมือถือหรือเล่นแท็บเล็ตไปขณะที่ชาร์จแบตนะครับ มีอันตราย อะไรอ่ะ มันก็ยังวิ่งอยู่นะครับ อันนี้แล้วไงต่อ ยังไงดีอ่ะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ไม่สนใจวิ่งหนีอย่างเดียว เกมนี้คือเกมวิ่งมาราธอนไม่ใช่เกมยิงปืนนะครับ ลุยไปลุยไป นี่ น่าจะวิ่งเทรลนะครับวิ่งเทรลเจอสระว่ายน้ำก็จะว่ายน้ำด้วย วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยครับ ไม่โดนยิงพอแล้ว ให้รอดจนพ้น นาทีที่ยี่สิบแล้วกันนะครับผมจะวิ่งไปอย่างเงี้ยแล้วมาดูว่า เครื่องร้อนไม่ร้อนนะครับภายในยี่สิบนาที เพราะถ้าให้เล่นยาวเนี่ยผมว่าผู้ชมเบื่อแน่นอนว่าทำไมเล่น PUBG แล้วทำแค่นี้เองเหรอ เฮ้ยเจออะไรเนี่ยปืนไอ้แล้วยอด ออกแล้วอันนี้หน้าต่าง ไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีอะไรในนี้เนี่ย เปิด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  ยืดเปิด <coughs> เฮ้ย ทำไงเนี่ย โอ้ยใครยิงเรา ลบลบลบ อ๋อยิงไปแล้วอ๋อ ตอนนี้อุณหภูมิเครื่องก็สี่สิบอยู่นะครับ ผมเล่นเกมไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเล่น PUBG แล้วผมยิงได้คนหนึ่ง เยี่ยมเลยทำนี้ทำไงอะ โอ้ได้อาวุธแล้วอ้าไปแล้ว เอาหมดเอาหมดเก็บเก็บ โลภมากโลภมาก ต่อไปเลยโอ้โหเต็มเลยคราวนี้ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเล่น PUBG แล้วผม ยิง คู่ต่อสู้ ได้ที่ผ่านมาเนี่ยทดลองเล่นมาตลอดเนี่ยโดนยิง ตายตลอดนะครับ คราวนี้อาวุธเต็มเลย เฮ้ยใครใครใคร ใครยิงเราใครเนี่ยอ้าว เฮ้ย ผม ได้แล้วเก็บได้แล้ว ใครยิงเนี่ย
Someone has been here.
ยิงได้ด้วย ลุยเข้าไป โอ้อาวุธเต็มเลย โอ้สุดยอดไปละ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับขึ้นไป สี่สิบเอ็ด บ้างเป็นบางช่วง นะครับก็ยังร้อนที่ขอบซ้ายด้านบน ก็นะครับ ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมนะครับคือซ้ายด้านบนนะครับประมาณสี่สิบองศา สี่ร้อยนี่นี่ เอ๊ะทำไมถึงอ๋อบอกบอก ไม่เอาดีกว่า โอเคครับ ผมจะหยุดเล่นเกมแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะถอดเคสออกแล้วให้ดูบริเวณด้านหลังของ ของ ให้ดูจากด้านหลังของเครื่องนะครับ ดูดิว่าเครื่องร้อนไม่ร้อนนะครับ นะครับ นี่ ตอนนี้ผม คว่ำหน้าจอลงนะครับ จะเห็นว่า นี่คือด้าน หลังของ Tab S6 นะครับ เนี่ยจะร้อนเป็นแถบค่อนข้าง ค่อนข้างกว้างพอสมควรจะกินบริเวณเกือบเกือบครึ่งของ Tab S6 นะครับ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ สามสิบแปด ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวกล้อง ตรงนี้เป็นปากกา ตรงนี้ร้อนสุดเลยเห็นไหมครับเนี่ยผมแตะผมรู้สึกเลยว่าร้อน แล้วก็ตรงนี้ จะ สามสิบสี่ นะครับ ตรงนี้ก็ จะเย็นกว่าโซนด้านนี้ ตรงนี้อยู่ประมาณสัก สามสิบห้า องศาได้นะครับ ด้านหลังก็จะกินบริเวณก็มี อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของเครื่อง ครับ ก็จะร้อนบริเวณด้านนี้กับด้านนี้นะครับ ก็ ขอทดสอบวัดความร้อนแค่นี้แล้วกันนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะเห็นแล้วว่าระหว่างที่เล่น PUBG บน Tab S6 อุณหภูมิ หรือการกระจายความร้อนบนเครื่องก็อยู่ประมาณนี้ ผมเล่นในห้องแอร์นะครับ อย่าลืมมันก็จะไม่ร้อนมาก แต่ถ้าเล่น ข้างนอกกลางแจ้งไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เนี่ยมันก็จะร้อนกว่านี้ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ หากมีคอมเมนต์มีคำถามก็โพสต์ไว้ใต้คลิปได้ ฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ